ลูก5 ขวบสอนให้รู้จักพึ่งตนเอง เปิดบ้านกัปตันเอก ลูกชายคนเดียวน้องดิน หล่อออร่าพระเอกมาแต่ไกล ครอบครัวของสองนักแสดงชื่อดังอย่างเอกบุษกรและกัปตันภูธเนศ หงส์มานพก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่แฟนคลับคอยติดตามความน่ารักอยู่เสมอ ยิ่งมีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องดินแล้วไม่ว่าใครก็ต้องตกหลุมรักบ้านของพ่อกัปตันภูธเนศแม่เอกบุษกร บอกเลยสวยงามตามสไตล์คอตเทจแถมอบอุ่นร่มรื่นน่าอยู่แฝงความโรแมนติกไปหมดทุกอณูหลังจากมีน้องดินลูกชายสุดหล่อเป็นโซ่ทองคล้องใจก็ทำให้ความรักของกัปตันภูธเนศและเอกบุษกรอบอุ่นสวยงามและโรแมนติกมากยิ่งขึ้นจนหนุ่มๆสาวๆหลายคนถึงกับยกให้เป็นต้นแบบครอบครัวในฝัน ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่านอกเหนือจากความน่ารักและน่าอิจฉาของคนในครอบครัวนี้แล้วบ้านของพวกเขายังกว้างขวางร่มรื่นสวยงามแถมน่าอยู่มากๆเลยด้วยโดยบ้านหลังนี้กัปตันซื้อมาสักพักใหญ่แล้วแต่เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่จริงๆจังๆหลังจากแต่งงานตัวบ้านเป็นบ้าน2ชั้นขนาดใหญ่โตเนื้อที่กว้างขวางทั้งภายในและภายนอกโดดเด่นด้วยสีขาวครีมละมุนละไมภายในตกแต่งแบบห้องสตูดิโอคือทุกพื้นที่เปิดโล่งเชื่อมถึงกันแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเต็มไปด้วยของใช้และของเล่นลูกซึ่งทั้งหมดนี้เอกเป็นคนออกแบบเองทั้งสิ้นโดยจะเน้นใช้เฟอร์นิเจอร์สีน้ำตาลและสีครีมสไตล์คอตเทจเป็นหลัก แต่ก็แฝงความทันสมัยสไตล์โมเดิร์นเข้าไว้ได้อย่างลงตัวส่วนอีกฝั่งจะเป็นชั้นและกล่องเก็บของเล่นลูกไม่ใช่แค่นั้นแต่มุมบันไดก็ยังเต็มไปด้วยรูปภาพความรักและความอบอุ่นของครอบครัวนี้ด้วยเหมือนกันรวมถึงยังมีแผนที่โลกที่เอกชอบตั้งโชว์อยู่บนชั้นด้วย สุดท้ายรอบบ้านมีมุมนั่งเล่นพักผ่อนรับลมชิลๆพร้อมกับสวนขนาดใหญ่สุดร่มรื่นแซมด้วยดอกไม้สวยงามเล็กน้อยเพื่อให้น้องดินสามารถวิ่งเล่นสัมผัสกับธรรมชาติได้เต็มที่สุดท้ายรอบบ้าน มีมุมนั่งเล่นพักผ่อนรับลมชิลๆพร้อมกับสวนขนาดใหญ่สุดร่มรื่นแซมด้วยดอกไม้สวยงามเล็กน้อยเพื่อสามารถวิ่งเล่นสัมผัสกับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่โดยอนาคตทั้งคู่คาดว่าจะเปลี่ยนสวนโล่งนี้เป็นน้ำพุแต่ตอนนี้ต้องรอให้ลูกชายโตเต็มที่ก่อนนั่นเองโดยก่อนหน้านี้เอกบุษกรมักจะโพสต์ภาพถ่ายกิจวัตรประจำวันของเธอและลูกชายที่ช่วยกันปลูกผักทำสวนให้ได้ชมผ่านช่องทางโซเชียลของเธออยู่บ่อยๆซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยสร้างความเพลิดเพลินให้กับคนที่ได้เข้ามาชมเท่านั้นแต่ความคิดเห็นที่ได้รับจากช่องคอมเมนต์ที่แฟนๆส่งเข้ามาก็ยังเป็นการแลกเปลี่ยนเคล็ดลับความรู้ด้านการปลูกผักกันอีกด้วยซึ่งเธอได้เล่ารายละเอียดผ่านแคปชั่น ใต้คลิปดังกล่าวว่าถึงเวลาเก็บเกี่ยวยอดอ่อนทานตะวันแล้วค่ะปลูกเองปรุงเองทานเองเป็นครั้งแรกที่ได้ทานผักที่ตัวเองปลูกภูมิใจค่ะเหนือสิ่งอื่นใดคือรู้สึกอุ่นใจที่เราพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นอีกนิดนึงค่ะส่วนพี่ดินนั้นนอกเหนือการคาดเดาและที่สำคัญเมื่อเมล็ดพันธุ์ที่ตั้งใจปลูกตั้งใจดูแลออกผลผลิตงดงามให้คนทั้งครอบครัวได้อิ่มท้องคงไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเอกบุษกรและครอบครัวโดยเฉพาะน้องดินมีความสุขกับกิจกรรมนี้มากขนาดไหนฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ